ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะก้องซดค่ะ
สวัสดีครับ พชร์มูครับ
โอ้วันนี้เราเปิดมาแบบอลังการสมเป็นวันเกิดของนายเทเทมากพี่พศ
ใช่นายไม่ใช่นายนายเอนเตอร์เทนเสีย21 ปีนายเอนเตอร์เทน
วันนี้ก็วันเกิดเขานะคะมีเลี้ยงข้างหน้าเลยแต่เราก็เปิดอลังการมากเพราะนี้เรามากับร้านโอมากาเสะชื่ออะไรพี่พศ
จ้ะ Summer Omakase
ซึ่งตอนนี้กำลังบังมากเลยพี่พศ
นะครับ ใช่
นี่ใครวันนี้ใครมาคุณอุ้ม
นี่เขาอยู่ที่ตลาดจ๊อดแฟร์นะแดนเนรมิตใช่ป่ะ
พระรามเก้าค่ะ
อ๋อพระรามเก้
อ๋
ใช่
า
อ
ค่ะ
คุณอุ้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค
สวัสดีครับ
คุณอุ้มเจ้าของค่ะมากับเชฟทั้งสองเชฟชื่ออะไรคะ
่ะ
เชฟมิงครับผม
เชฟเม้ง
มิง
เชฟชัย มาเดี๋ยวเล่าเรื่องโอมากาเสะของคุณที่เขาบอกเป็นฮือฮามากหัวเท่าไหร่คุณ
599 บาทค่ะ
โหทำไมมันถูกอย่างนั้นนะพี่ไปกิน5,000 กว่ากินไปได้สองคำ
ทำเลยทำเลยแล้วมันจะกำไรเหรอคุณอุ้ม
ต้องเล่าก่อนว่าที่มาทำราคาเนี้ยได้ค่ะเพราะว่าหุ้นส่วนของเราก็คือคุณมิงเนี่ยค่ะเป็นซัพพลายเออร์นำเข้าวัตถุดิบมาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
คุณเม้ง
ราคาวัตถุดิบเราก็เลยจะมาโดยตรงโดยที่ไม่ผ่านใครเราเลยสามารถทำราคานี้ได้ค่ะ
โอ้ เหรอ
นะโอมากาเสะนี่ก็คือวิธีการกินแบบตามใจเชฟ
อ่า ตามใจเชฟใช่ค่ะ
คือเชฟจะทำอะไรเราก็กินตามเขา
ใช่
คุณเปิดมีกี่สาขาคุณอุ้ม
ค่ะ ตอนนี้มีสาขาเดียวค่ะ แต่ว่าก็จะมีเริ่มไปทำ catering หรือสามารถไปจัดวันเกิดหรืออะไรเล็กๆอย่างนี้ทางเราก็รับด้วยค่ะ
ใครสนใจจัดวันเกิดก็ติดต่อไปนั่ง่
ใช
ปั้นให้กินได้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนบอกเบอร์ก่อนเลยบอกเบอร์ล่วงหน้าก่อนเลยดีกว่าก่อนที่คุณจะเริ่มทำอาหารก็กิน
อันนี้เขาเริ่มให้กิน
อ่ะ
ไอ้นั่นแรกนะพี่ก้อง
พวกมันมีกี่คอร์สวันนี้
8 คอร์สค่ะ
8 คอร์สซึ่งปกตินะ599ก็มี8คอร์สเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
คอร์สแรกเป็นอะไรคะเชฟ
อันนี้เป็นยูสุซารุครับผม อันนี้จะเป็นเส้นโซเมนเย็นนะครับ
ดูท่านผู้ชมยูสุซารุ
เป็นเส้นอะไรไหมคะคุณเม้ง
โซเมนครับผม
อ๋อมันพิเศษไงคุณพูดสิ
อันนี้มันจะมีเป็นเราจะผสมน้ำโซบะกับน้ำ พอนสึไปด้วยนะครับผมจะมีกลิ่นของยูสุครับผม
อ๋อพี่พศลองเลย
และอันนี้ปลาสดๆนะพี่ก้องเห็นไหม
ใช่ค่ะ
อยู่ในเมนูเหมือนกันใช่ไหมคะ
พี่ก้องเอาดูพี่ก้องจับพี่ก้องจะกิน
ใช่ครับผม
ก็จับปลาอยู่นี่
เนี่ยโอ้ยคำแรกน้องทำต่อไปเลยทำต่อไปเลยเดี๋ยวไม่ทัน
นำกินได้ไหมน้ำอ่ะ
เมนูแรก้
ได้ครับ
ดื่มได้ค่ะแต่อาจจะระวังสำลัก
อันนี้ข้างในเป็นปลาเหรอเนาะ
ตัวนี้จะเป็นเส้นค่ะ แล้วก็จะมีตัวไข่โทปิโกะค่ะ แล้วก็จะตัวน้ำจะทำมาจากพอนสึยูสุค่ะ
เลิศ
ดูอันที่สองนี่แหละปลาหมึก
อร่อย เลิศเลิศ เลิศ
อันนี้อะไรปลาหมึกป่ะ
ปลาหมึกโฮตารุอิกะครับผม
โอ้ยปลาหมึกโฮทารุอิกะทำไมตัวเล็กอย่างนั้นนะน้อง
เป็นอันนี้เป็นปลาหมึกเหมือนปลาหมึกหิ่งห้อยจากโทยาม่าครับผม
ปลาหมึกหิ่งห้อยจากโทยาม่าพี่โพส
อ๋อ
ใช่ค่ะ ค่อนข้างจะคล้ายหมึกกระต่อยบ้านเราแต่ว่า
แล้วพี่จะอิ่มไหมเนี่ยให้กินตัวเดียวเนี่ย
มันเป็นโอมากาเสะ
โอ้แต่550นี่ถูกมากเลยนะใครสนใจโทรมาเลยที่เบอร์ไหน
590
599 ค่ะ
นะ
โทรมาเบอร์อะไรฮะน้องอุ้ม
063 ค่ะ 456 3669 หรือว่า add ไลน์ @summeromakase ติดกันได้เลยค่ะ
ใช่ไปกินเลยที่พระราม 9จ๊อดแฟร์
ใช่ค่ะ
จองก่อนเลยใช่ไหม
จองเลย
สามารถจองก็ได้ค่ะ หรือ walk in ก็ได้ค่ะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิดตั้งแต่ 5 โมงถึง 5 ทุ่มค่ะ รอบสุดท้าย
จ๊อดแฟร์คนจะสงสัยว่าอยู่ที่ไหนจ๊อดแฟร์อยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 9ข้างหลังนะไม่ใช่ที่แดนนรมิตยังไม่เปิด
เออ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะใครจะไปทานก็รีบจองไปเพราะราคาถูกมากเพราะโอมากาเสะส่วนใหญ่นี่ประมาณเป็น 2,000 3,000 5,000นะ
เออ
พี่เคยไปกินอ่ะ 8,000 น่ะ
อุ้ยตายมีฉีดทองด้วยเหรอคะคุณ
กินเสร็จเป็นลมเลยนะน้อง
ใช่ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวช่วย
โอ้
ไม่มีเงินจ่าย 8,000 กิน550ดีกว่า
อันนี้คือหมึกหิ่งห้อยของญี่ปุ่นถูกไหมคะอาจับพี่พศจับพี่พศ
นี่
อันนี้ทานได้ทั้งตัว crispy เลยนะคะ
อย่าจับหน้าพี่พี่เอาไว้ตรงนี้เพราะหน้าพี่แบบบวมเหลือเกิน
เฮ้ยไม่ได้กินไอ้ตกไปแล้วอ่ะพี่พศอาจารย์ใหม่
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะ
โอ้ยตายแล้ว ใครแช่งฉันเนี่ย
นี่อันนี้กิน
ทานทั้งอันเลยนะครับผมวิธีการ
อันนี้ทานได้ทั้ง crispy เลย
อ๋อเหรอ
พี่พศ
crispy เลย
ค่ะใช้
ทั้งเกี๊ยว
ครับผม
มือได้เลยค่ะ
เลย
ใช่ทั้ง
ทานขาวๆถั่วนี้ไม่ต้องทาน
นี่
อ๋อถั่วทานไม่ได้อะ
นะ
โอ้โห เป็นไง พี่พศอานนท์
อร่อย อร่อยเสียได้ปลาหมึกเก็บก่อน อร่อยอร่อยนี่ ข้อสอง
คุณ มันเข้ากันมากเลยระหว่างเกี๊ยวนะ กับปลาหมึกหิ่งห้อย แล้วก็ซอสคุณใส่ลงไป มันกลมกล่อมเนาะ
ไม่
ค่ะ
พูดก็ผิดแล้วไม่ใช่เกี๊ยวข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบข้าวเกรียบอะ กลมกล่อมมากอ่ะ อันนี้สาม
อันที่สามจะเป็นอากามิทูน่าเนื้อแดงนะครับเราจะทำหมักกับซอสทรัฟเฟิลนะครับผม
โอ้ย น่ากินมากเลยบอกเบอร์บอกเบอร์คุณอุ้มบอกเบอร์
063 ค่ะ 456 3669 สามารถจองก่อนก็ได้นะคะ หรือว่า walk in ก็ได้ค่ะ
อุ้ยตายแล้วอภิพจน์เช็ดมือเช็ดมือ
อร่อยจริงๆอย่าลืมโทรไปเลยนะแล้วก็ใครอยากจะไปกินก็นี่เลยที่
จ๊อดแฟร์
จ๊อดแฟร์
พระราม 9หลังเซ็นทรัลพระราม 9
เซ็นทรัลพระราม 9
เอาอันนี้เป็นปลาเลยฮะ
อยู่ด้านหลัง
ปลาทูน่า
เป็นทูน่าครับผมเป็นทูน่าเนื้อแดงนะครับผม
แล้วคุณก็เอาข้างล่างเป็นข้าวใช่ไหม
ใช่ครับผม
ข้าวญี่ปุ่นใช่ไหมฮะแล้วคุณใส่อะไรอีกฮะ
ใช่ อันนี้เราไปข้าวของเราจะปรุงรสขึ้นมาเองนะครับเป็นข้าวสูตรโอมากาเสะของร้านเราเองนะครับผม้
โอ แล้วก็ใส่ทองคำเปลว 99% กินได้เลย
ใช่
นะคะ โอ้โหมาละมาละมาละคุณพจน์อานนท์คุณพจน์อานนท์
ฮะเขามีแถมข้าวเหนียวเนื้อด้วยเหรออ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกเจ้าหนึ่ง
เปิดก่อนก็ได้
คุณก็เมา
อันนี้ปลาอะไรน้องนี่ปลาอะไร
อันนี้พี่พชเชิญก่อนเลยค่ะ
ปลาทู
ตัวนี้จะเป็นมาไดคอลลาเจนค่ะ
มาไดเหรอแล้วนี่เป็นอันที่พี่กินนี่มาอะไร
ใช่ค่ะ
ปลา
จะเป็นอากามิค่ะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำทรัฟเฟิลค่ะ
แล้วเขาจิ้มอะไรป่ะจิ้มยังไงอ่ะ
อันนี้ทานได้เลยค่ะเชฟปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ยนี่ท่านผู้ชมโอ้ยนี่ชิ้นใหญ่เดี๋ยวหกอีกไม่ได้ทานอีกไม่เอาหน้าฉันเสร็จฉันจะโชว์อาหารหน้าฉันน่าเกลียดมาก
หน้าอ้วนหน้าบวม
หน้าบวมเพิ่งตื่น
ไม่ได้ทำหน้ามันนะคะอาจจะหน้าบวมเพราะตื่นมาบวม
อ่ะถ่ายพี่ก้องไปด้วยกันหน้าเขาสวย
เมา
อะไรเว้ยดูหน้าเต็มโอ้ยดูดีใส่สีส้มด้วยวันนี้
อ่ะ
อืม
เหลืออีก5 เมนู
อืม
เดี๋ยวกินเบรกสองต่อ
เสื้อที่พี่ก้องใส่วันนี้ไม่ใช่เสื้อกีฬานะฮะบาเลนซิก้านะฮะ
อุ้ยอร่อยละ
ทำไมเปลี่ยนเรื่องคุย
อุ้ยมันกินแบบ อร่อยมันมีแบบมันมีความซ่าของไอ้ วาซาบิเนาะ
ก็ใช่
เอออร่อยก็กิน
ใช่
อ๋อวาซาบิมันอยู่ในข้าวแล้ว
เลย เออกินเลยกินเลยอุ้ยรสอร่อยหอมข้าวมาก
ค่ะ
ปลาอร่อยมากเลย
อ่ะพักสักครู่ช่วงหน้ายังอยู่กับคุณอุ้มและเชฟมิ้งอยู่เชฟมิ้งเชฟมิ้ง
เชฟมิ้งค่ะ
เชมิงครับผม
เชฟมิ้งอยู่นะคะที่โอมากาเสะซัมเมอร์ค่ะ
เอากินได้3 คำพักแล้วเหรอ
อีก5 คำรอเบรกรีบทำรีบทำทำเลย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 
อ่ะเบรกเบรกรีบรีบเบรกรีบไปแล้วกลับรีบกลับมายัง พดบู
มา เมนูต่อไป
เราเมื่อกี้ปลายังติดอยู่ในปากอยู่เลย
อันนี้อะไรคะเชฟมิ้ง
อันนี้จะเป็นโฮตาเตะนะครับผมเป็น เนื้อหอยเชลล์จากฮอกไกโดนะครับผมใช่
โหตะเตะโอ้
เอาเลยมาเลย อยู่ใน599 590เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
8 คำเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
หูตายน้อง
ตายแล้วมันจะกำไรเหรอคุณเชฟมิ้งคุณคิดดีๆนะไม่ใช่ทำมาทำมาแล้วคุณขาดทุนฉันขาดทุนฉันทนไม่ได้นะครับคุณ
นี่นะมันเป็นแบบอะไรปลากระเตะกระเตะนะ
โฮตาเตะค่ะ
โฮตาเตะ
โฮตะเตะ
จะเป็นหอยเชลล์จากฮอกไกโดค่ะ
ครับผมเป็นหอยเชลล์ครับผม
มันไม่ได้เหมือนแบบว่า
มันเป็นหอยเชลล์ หอยเชลล์ฮอกไกโด
ใช่ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะ500เท่าไหร่นะ
90
590แบบ เขาเรียกอะไรนะพี่ก้อง
โอมากาเสะ
ไม่ฉันถามว่าเขาเรียกอะไรภาษาเมทิเลียนเขาเรียกอะไรนะ
ของดีวัตถุดิบดี
ถ้ามันกินดีกว่า
นี่คุณดูหอยเชลล์ของฮอกไกโด แบบ
เดี๋ยวน้องเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
โฮตาเตะเหรอคะหรือว่า
ไม่ได้ถามอย่างนั้นถามว่าพวกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตกแต่ง
อ่
ไม่
ดิสเพ
า
ถามแล้ว
ลย์
ไม่ถามแล้ว
นี่เนื้อเหรอ
เนื้อครับผมเป็นเนื้อวากิวครับผม
พี่ก้องไม่กินเนื้อ
ให้พี่ว่าสองคำเลย
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นตัวมาไดดีกว่าครับ burn ดีกว่าครับ
อ้าวคนชิมเขาอยากยกมือตลอดเลยอ่ะ
ทำ burn ให้นะ
โทษนะ 590มีเนื้ออย่างนี้เหรอ
อ๋อรบกวน
ใช่ครับผมเป็นวากิวครับผมวากิวออสเตรเลียวากิวครับผม
เป็นเนื้ออะไรนะ ฮะ
ใช่
มิงจะไม่ขาดทุนเหรอคุณ
เขาเรียกว่า material ป่ะ
ใช่
ingredient
ingredient ครับ ingredient ครับ
ingredient
ไม่ใช่หมายถึงว่าเนี่ยปลาดีเนื้อเด็กเขาเรียกว่าอะไร
ผม
ingredient ของดี
ingredient
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่เข้าใจความรู้สึกฉันเลยตอนนี้
ความรู้สึกนะหรือ
เงาอ้างว้างอะไรเปล่าเปลี่ยว
ต่อ
ตากล้องมาเร็วมาฉีกกระโปรงใส่กันนะ
ครับผม
โทรเลยโทรเลยเบอร์อะไรคุณมุ้มบอกเลยบอกเบอร์
063ค่ะ456 3669หรือว่า @summeromakase ค่ะสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะเพราะว่าในไลน์โปรโมชั่นเยอะมากๆค่ะ 599แล้วยังมีลดอีกด้วยค่ะ
อ่ะ โอ้โหนี่
โอ้ยเนื้อสดอย่างนี้เลยเหรอ
พี่พจน์อานนท์เอาเลยพี่พจน์อานนท์อันนี้ไม่สด
เนี่ย
อันนี้อะไรน้อง
อันนี้เป็นมาไดคอลลาเจนครับผม
มาไดคอลลาเจน
มาไดคืออะไร
เป็นปลามาไดเป็น red snapper ครับเป็นปลากระพงแดงญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
อ๋อพี่ต้องกินได้สิเงี้ย
ผม ใช่ทานได้ครับอันนี้อร่อยมากครับผม
ได้เอาไป
ปลามาได
ครับผมอันนี้อร่อยมากครับ
เป็นปลาหายากไหม
ใช่ครับ
นี่นี่นี่
ก่อนนิดนึง
ดูคนข้างนอกเสร็จน้ำนั่งกลืนน้ำลายแงกแงกแงกอยากกิน
ผู้จัดการใครนะ อ่ะเอาเข้าปากเลย
ที่อย่างนี้ไม่ให้มันชิมนะที่แบบ ก็จะเรือให้มันชิมนะ
โอ้โห เป็นไง
เป็นการแน่นปากเลยเพราะคำมันใหญ่แล้วบอกว่าถูกมาก590
อุ้มจะไม่ขาดทุนจริงเหรอ
ไม่ขาดทุนค่ะ
กูงงอ่ะกูงง
ว่าจริงๆ เป็นความตั้งใจอยู่แล้วที่อยากทำให้แบบเป็นการบริการที่ดีวัตถุดิบคุณภาพในราคาย่อมเยาค่ะ
โอ้ยพ่นไฟสดๆในห้องส่ง
โอ้ยไฟติดข้างบนหรือเปล่า
นี่ก็อยู่ในอเมริกา590เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ไปกินกับผัวได้ไหม
อุ้ยมันเป็นเนื้อน่ะ
ค่ะ
ไปกินกับผัวได้ไหม
<laughs> ได้
บุ๋มปนัดดามันเข้ามากินเลย บุ๋มมาเลยผมเดินมาตามโอมากาเสะเลยกูอ่ะตะเกียบนี่ตะเกียบอ่ะบุ๋ม
อ่ะพี่บุ๋มมา ผมมากระเสะเอาตะเกียบนี่
ตะเกียบนี่ตะเกียบอ่ะบุ๋ม
พี่บุ๋มกินเนื้อเปล่าวะนู่นไหนเอาเลยเพราะพจน์ไม่กินเนื้อ
เอาเลยเอาเลยแม่เลยเอาเลย
เอากล้องจับพี่บุ๋มนี่สิพี่บุ๋มเขาอุตส่าห์มาช่วยเราชิม ไม่จับเลยจับแต่เนื้อเนี่ยเออเนี่ย
เดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จ
โอมากาเสะ อ่ะ คุณบุ๋ม590เองอะคุณ หัวเป็น 590
8 คำ 8 อย่าง590ขายอยู่ที่จ๊อดแฟร์
8อย่างใช่ไหมคุณอุ้ม
8 อย่างค่ะ599
เอาเหรอ
พระราม 9เซ็นทรัลพระราม9
บาทค่ะ
จอแต่ วันหนึ่งเปิดกี่รอบครับคุณอุ้ม
5-6 รอบค่ะ ตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่มรอบสุดท้ายค่ะ
ปลาเขาอร่อยมาก
คุณอุ้มเอามีเอาเนื้อให้คุณบุ๋มกินเนื้อให้คุณบุ๋มกิน
นี่เอาเนื้อให้พี่บุ๋มเลย
เนื้อให้พี่บุ๋มเลยเพราะพี่อุ้มไม่กินเนื้อ
เนี่ยมีคนมาช่วยชิมเนื้อรีบส่งมาเลยนะ
คุณดูสิคุณบุ๋มเขาละเอียดไหมคุณดูเขาแตะอันนี้590มันจะคุ้มเหรอคุณบุ๋ม งงมากเลยนะ
แล้ว พวกเนี้ยเขาเอามาจากไอ้นู่นด้วยนะญี่ปุ่น
อันนี้เนื้อวากิวให้คุณบุ๋ม
มาคุณบุ๋ม
ไม่ค่ะ
เอาเลยคุณบุ๋มลองเลย
ตรงนี้จะเป็นส่วนโบลาเบสค่ะ
คุณดูเขาทำแต่ละคำละเอียดมากๆยันยอมรับเขาเลยอะแบบคุณมันจะกำไรเหรอ
สวยสวยสวย
ไม่ทันนะ
เนื้อนะเนื้อวากิวด้วยนะไม่ใช่เนื้อ
นี่เหลือกี่คอร์สคะ
อันนี้เหลือ2 คอร์สค่ะจะเป็นซุปล้างท้องแล้วก็จะเป็น
ธรรมดานะ อาทานเลยพี่บุ๋ม
dessert ค่ะ
อร่อยไหมโอ้ดู
คุณบุ๋มไป2อันเลยให้คุณบุ๋ม2อันเลย
นี่ค่ะ
คุณบุ๋ม
อร่อย
ค่ะ
อืม
อ่ะคุณบุ๋มลองอีกอันนึงซุปล้างท้องต้องทำ3ถ้วยทำพอไหม
พอครับผม
มีซุปล้างท้องคุณบุ๋มซุปล้างท้อง
อืม เป็นบุญท้องแล้วกัน
ไอ้คุณเอาอีกอันนึงเนื้อวากิวอ่ะอ่ะอุ้มบอกเบอร์อุ้มบอกเบอร์อย่านิ่งอย่านิ่ง
063 ค่ะ 456 3669 Line @Summer Omakase ค่ะ Facebook Summer Omakase เหมือนกันค่ะ
เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะ
จองยังไง
add ไลน์ได้ค่ะ หรือว่าเบอร์โทรก็ได้ แต่ add ไลน์ดีกว่าค่ะ เพราะโปรโมชั่นเยอะมากๆเลยค่ะ
หัว
อย่าไปตีกระดิ่งแบบนั้นอันนี้เขาโอมากาเสะมันต้องผู้ดีหน่อย
อ่ะ งั้นกระดิ่งเอาไปเลยโยนไปเลย
ตีกระดิ่งเหมือนขายเกี๊ยวหรือว่าบะหมี่เกี๊ยว
ก็ไอเด็กที่น้อยตีกระดิ่งกูว่าแล้วมันกลับเป็นกระดิ่งอะไรมันต้องตีของ
ของหวาน
นี่เขาโอมากาเสะผู้ดีมาตีกระดิ่ง
เลย
590
599 เท่านั้นค่ะ
บอกเบอร์บอกเบอร์คุณบอกเบอร์ อ่ะพี่บุ๋มล้างปาก
063 ค่ะ 456 3669 รับออก
ให้พี่พศก่อน
catering ด้วยนะคะหรือจัดงานนอกสถานที่ท่านใดสนใจสามารถติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ
พี่ก้องอาเสกเขาทำสามถ้วย นะ
อ่ะพูดต่อพูดต่อ
เอาถ้วย
ไม่ก็พูดต่อว่ามันมีขายที่จ๊อดแฟร์
ค่ะ
ถ้วยอีกอัน
จ๊อดแฟร์อยู่ที่ไหนจ๊อดแฟร์อยู่
ค่ะ ร้านจะตั้งอยู่ที่จ๊อดแฟร์พระราม 9 นะคะ
หลังเซ็นทรัลพระราม 9
สามารถจอดรถที่เซ็นทรัลพระราม 9 และเดินมาได้เลยค่ะนิดเดียวใช่
ใครอยากโทรไปเย็นนี้โทรไปเลย
โอ้โห
669 ใช่ค่ะ
063-456-3669 บอกให้เลยว่าคุ้มแสนคุ้ม590 บาทกินไป8เขาเรียก8อะไรนะ
8 คอร์สค่ะ
8 คอร์ส
8 คอร์สแต่ละคอร์สนี่แพงๆทั้ง
จ๊อดแฟร์ฝั่งไหน
ฝั่งโซนใหม่ตรงพระราม
นั้น
9 หลังเซ็นทรัลเลยค่ะ
มีปลาพี่บุ๋มมีปลาพี่บุ๋ม
แล้วเขาใช้ปลาเป็นแบบปลาแบบ
มีปลา
ถ้าหันหลังให้เซ็นทรัลอยู่ฝั่งซ้าย
นี่อะไรอ่ะให้พี่บุ๋ม
dessert ครับผม
มือซอยแรกใช่ค่ะ
อันนั้นอะไรน้อง
อันนี้เป็น dessert ครับผมอันนี้เป็นยูสุ snowflake ครับผม
โอ้ยยูโซสโนเฟกพี่เอาขนมใช่ไหมให้พี่บุ๋มด้วย
ทำปลาทำไมพี่บุ๋ม เอามา2อันเลยพี่บุ๋มอีกอันหนึ่งพี่ก็ไม่กิน
ได้ ครับ
นี่มันเป็นยูสุยูสุก็คือส้มใช่ไหม
ใช่ครับส้มยูสุครับผม
โอ้ยตายแล้ว น้ำซุปมันชื่นใจมากเลยอ่ะคุณ
อร่อย แล้วฉันทำไมไม่กินน้ำซุปล่ะ
เอาถ้วยซุป
อ่ะคุณอุ้มบอกเบอร์สุดท้ายแล้วเร็ว
ฉัน
ค่ะฝากร้านด้วยนะคะ
เลยไม่ได้กินน้ำซุปเลย
ท่านใดที่สนใจไม่ว่าจะมาทานที่ร้านหรือว่าจัดงานนอกสถานที่นะคะ สามารถติดต่อที่เบอร์ 063-456-3669 ได้เลยค่ะ
นี่พ้นได้แล้ว
Summer Omakase ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะฝากร้านด้วยค่ะ
อร่อยการันตีนะเราสามคนนะคุณบุ๋มเนาะ
อร่อยจริง
โอเคขอบคุณ
อร่อยอะไรเนี่ยฉันไม่ได้กินน้ำซุป
เดี๋ยวกินตอนหลัง
มาแย่งฉันหมดเลย
ขอบคุณคุณอุ้มนะคะเชฟมิงแล้วก็เชฟชัย
ขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณนะค
ค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
รับอย่าลืมนะครับเย็นนี้ใครอยากไปทานโทนที่เบอร์เมื่อกี้นี้นะครับไปที่
เดี๋ยวทำให้บุ๋มกินหน่อยเนาะ
ได้เลย
เซ็นทรัลพระราม 9 ข้างหลังนะครับจ๊อดแฟร์ ถูกมาก590
ค่ะ
8 คอร์ส
ค่ะ
ช่วงนี้ต้องเบรกเดี๋ยวช่วงที่3เรามามีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากท่านผู้ชม
พบกับ Mrs. Tourism Universe 2022 <laughs> เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ก้องซดพชร์มู